สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูเอสุดหล่อเหมือนเคยนะครับคนดีคนเดิมนะครับนักเรียนครับในเนื้อหาที่หกนี้เราจะเรียนเรื่องการวางตัวที่เหมาะสมนะครับถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วเราไปสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ตัวชี้วัดนะครับนักเรียนนักเรียนจะต้องอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเพศและปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการวางตัวที่เหมาะสม สอง เขียนเสนอวิธีการวางตัวที่เหมาะสมและ สาม เห็นความสำคัญของการวางตัวที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปครับนักเรียนอ่ะนักเรียนครับก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องนี้นะครับไหนเรามาทบทวนความรู้กันหน่อยสิครับว่าเรื่องที่ห้านั้นเราเรียนเรื่องอะไรไปกันครับ เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเยี่ยมมากครับก็คือการดูแลทางเพศใช่ไหมอะไรอีกการปฏิบัติตนสุขอนามัยทางเพศใช่ไหมครับเยี่ยมมากครับก็คือเรื่องที่ผ่านมานะครับเราเรียนเรื่องการปฏิบัติสุขอนามัยทางเพศใช่ไหมนะครับแล้วนักเรียนได้นำกลับไปทบทวนความรู้และไปปฏิบัติใช้ไหมครับ นักเรียนหญิงคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับการอะไรครับขั้นตอนการใช้ผ้าอนามัย โอ้โหครับเยี่ยมมากเลยครับมาเรามาต่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องที่หกนี้นะครับว่าด้วยพฤติกรรมทางเพศใช่ไหมการกระทำหรือการแสดงออกทางเพศที่มีพื้นฐานมาจากความรู้ทัศนคติและประสบการณ์ซึ่งอะไรครับซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลอาจตรงหรือไม่ตรงกับเพศก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้และบทบาทเพศชายเพศหญิงในสังคมที่กำหนดได้นั่นเองต่อมานะครับนักเรียนความหลากหลายทางเพศก็คืออะไรครับก็คือความมีตัวตนมีความชอบการแสดงออกทางเพศของบุคคลซึ่งไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิดนั่นเอง ต่อมาครับนักเรียนความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศนักเรียนครับนักเรียนรู้จักความรุนแรงไหมไม่ว่าจะเป็นการรุนแรงด้วยถ้อยคำก็ดีการกระทำก็ดีมันไม่เหมาะสมนะครับเรามาดูกันครับการกระทำการพูดหรือการแสดงออกอย่างรุนแรงหรือการเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่นอะไรครับเนื่องจากผู้อื่นนั้นกระทำมีความรังเกียจเหยียดหยามผู้ถูกกระทำด้วยสาเหตุจากความชอบหรือแสดงออกทางเพศหรือบุคคลนั้นมีเพศวิถีที่แตกต่างจากตนแสดงว่าอะไรครับอย่างที่ครูเอบอกไปว่าเราต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นใช่ไหมครับเอาใจเขามาใส่ใจเราเวลาที่เราใช้คำพูดนะครับเราต้องพูดด้วยถ้อยคำสุภาพนะครับ นักเรียนครับนี่เรามาดูภาพกันครับนักเรียนจากสถานการณ์ดังกล่าวบุคคลในภาพกำลังทำอะไรอยู่นะใครตอบครูได้บ้างให้เวลาคิดครู่หนึ่งครับ เอ๊ะเขากำลังทำอะไรอยู่นะมีคนพูดว่าเชิญนั่งครับขอบคุณค่ะ หมดเวลามานักเรียนครับใครตอบครูได้บ้างว่าบุคคลในภาพ กำลังทำอะไรอยู่ครับเยี่ยมมากเลยครับกำลังแสดงความมีน้ำใจใช่ไหมผู้ชายบอกให้ผู้หญิงที่ท้องนั่ง มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกแล้วแล้วบุคคลในภาพอยู่อะไรครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใดครับ เยี่ยมมากครับอยู่บนรถโดยสารประจำทางนั่นเองครับภาพนี้นะครับสรุปก็คือเขาแสดงการมีน้ำใจใช่ไหมครับเรารู้จักเสียสละแล้วเรารู้จักเสียสละให้ใครครับเสียสละให้คนท้องคนแก่ชราใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเวลาที่นักเรียนนะครับเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ดีหรือเราเป็นเด็กเราสามารถเสียสละเหมือนผู้ชายในภาพได้นะครับ ต่อมาครับนักเรียนจากสถานการณ์ดังกล่าวนักเรียนคิดว่าอะไรครับคิดว่าแสดงออกถึงอะไรบ้างหนึ่งคืออะไรความเสียสละเยี่ยมมากครับสองคืออะไรครับนักเรียนสองคือ ความมีน้ำใจใช่ไหมและสามคืออะไรครับ เยี่ยมครับการให้เกียรติกันและสี่คือสังคมที่ดีครับก็คือสรุปก็คือในสังคมเรานะครับถ้าเรารู้จักให้เกียรติผู้อื่นรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันสังคมก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ นักเรียนครับนักเรียนสังเกตภาพ ให้เวลาคิดคำตอบนิดนึงครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลานักเรียนบุคคลในภาพกำลังทำอะไรอยู่ครับ สวัสดีครับคุณลุงเอคุณลุงบอกว่าอะไร ก็ต้องตอบกลับใช่ไหมครับสวัสดีครับหลานใช่ไหมครับแสดงว่าบุคคลในภาพอะไรครับกำลังสวัสดีผู้ใหญ่เมื่อพบเจอนั่นเองนะครับแสดงว่าเด็กในภาพเนี่ยแสดงถึงอะไรครับแสดงถึงการมีสัมมาคารวะเป็นเด็กที่น่ารักนั่นเอง แล้วเพราะอะไรถึงปฏิบัติครับนักเรียนอ่าทำไมอ่ะ เราไม่ปฏิบัติได้ไหมก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าเป็นการทักทายหรือแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่นั่นเองครับ ต่อไปครับนักเรียนนักเรียนสังเกตภาพนะครับบุคคลในภาพกำลังทำอะไรครับ เยี่ยมมากครับกำลังยกมือไหว้ขอบคุณใช่ไหมครับเมื่อเรารับของจากผู้ใหญ่เราก็ต้องยกมือไหว้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้แสดงออกอะไรแสดงออกถึงความเคารพต่อผู้ใหญ่ก็คือเป็นการทักทายนั่นแหละอย่างที่ครูเอบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นการสวัสดีผู้ใหญ่ก็ดีหรือว่าเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของเราเราต้องรู้จักมีอะไรครับมีมารยาทโดยการพูดคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะครับ ต่อไปครับนักเรียน การวางตัวที่เหมาะสมนักเรียนลองสังเกตภาพหน่อยครับว่าการวางตัวที่เหมาะสมสำหรับภาพนี้ นักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ ให้เวลาคิดคำตอบห้าวินาทีครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลานักเรียนครับภาพนี้แสดงออกถึงอะไรครับเยี่ยมมากครับมีเพื่อนของเราตอบมาแล้วว่าแสดงออกถึงการมีความรับผิดชอบต่องานเห็นไหมครับงานกลุ่มใช่ไหมไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมครับเขาร่วมด้วยช่วยกันแสดงว่าก็แสดงออกถึงการมีความรับผิดชอบนั่นเองต่อไปครับนักเรียนการวางตัวที่เหมาะสมนักเรียนครับจากภาพอ่า นักเรียนลองสังเกตภาพสิแล้วช่วยครูเอตอบหน่อยสิครับว่าจากภาพเนี่ย คืออะไรครับบุคคลในภาพกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่ครับเยี่ยมมากครับกำลังอะไรครับกำลังยื่นมือ ช่วยเหลือใช่ไหมครับและอีกคนหนึ่งกำลังมองหน้าซาบซึ้งใช่ไหมครับก็คืออะไรครับก็คือเราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันและมีความเป็นสุภาพชนต่อไปครับนักเรียนนี่จากภาพครับนักเรียนนักเรียนคิดว่าเอ๊ภาพแรกถ้าคุณครูถามว่าจากภาพคืออะไรคงไม่มีใครตอบครูผิดแน่นอนภาพแรกก็คือการนั่งสมาธิใช่ไหมครับภาพที่สองคืออะไรครับก็คือการ อะไรครับการนั่งอยู่ในวัดก็ดีหรือว่าการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ ก็คือการปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นเด็กดีอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนั่นเองต่อไปครับการวางตัวที่เหมาะสมนักเรียนจากภาพนักเรียนลองบอกครูหน่อยสิครับว่าเด็กผู้ชายลองมาเดาสถานการณ์กันนะกำลังคุยอะไรกับคนแก่คนชราใช่ไหมครับใครตอบครูได้บ้าง ยกมือยกมือยกมือเยี่ยมมากครับแสดงอะไรครับกำลังถามคุณยายหรือคุณย่าว่ามีอะไรให้ผมช่วยใช่ไหมครับเยี่ยมมากครับก็คืออะไรครับก็คือเราจะต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นเป็นที่พึ่งผู้ที่อ่อนแอกว่าเสียสละและไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับ นักเรียนต้องจำแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้ด้วยนะครับ ต่อไปนักเรียน จากภาพจากภาพนักเรียนคิดว่าจากภาพของเราเนี่ยภาพเนี่ยครับเด็กผู้ชายยืน แล้วก็เด็กผู้ชายยืนเป็นกลุ่มนักเรียนคิดว่าอ้าวแล้วแสดงออกยังไงอ่ะเกี่ยวเรื่องกับการวางตัวที่เหมาะสมนักเรียนคิดว่าอะไรเยี่ยมมากครับมีคนยกมือแล้วเอาข้างหลังยืนไหนข้างหลังสุดหล่อตอบครูหน่อยสิครับว่าภาพนี้เกี่ยวข้องยังไงกับการวางตัวที่เหมาะสม ถูกต้องครับเพื่อนของเราตอบมาว่าการแต่งกายให้เรียบร้อยใช่ไหมก็คือเราจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ อย่างเช่นอะไรครับยกตัวอย่างคำว่าแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะง่ายๆนะครับเวลาที่เราเข้าห้องเรียนใช่ไหมเราจะต้องแต่งกายชุดนักเรียนแล้วก็ใส่รองเท้านักเรียนใช่ไหมครับเราห้ามใส่รองเท้าแตะนะครับหรือเราจะต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นเวลาที่เราเล่นกีฬา สมมติว่าเตะกีฬาฟุตบอลเราไปใส่รองเท้าแตะหรือว่าเราถอดรองเท้าเหมาะสมไหมครับ นอกจากที่เราจะไม่เหมาะสมแล้วจะเกิดอันตรายด้วยนะครับ ต่อไปนักเรียนอ่านักเรียนลองสังเกตภาพสิครับว่าภาพนี้คืออะไรครับเด็กผู้หญิงพูดว่าขอบคุณค่ะเห็นไหมครับเมื่อเวลาที่เรารับของจากผู้ใหญ่เราก็ต้องรู้จักขอบคุณค่ะด้วยนะครับทีนี้ เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ถ้อยคำสุภาพนักเรียนชายไหนนักเรียนชายยืน ตอบเสียงดังฟังชัดสิครับว่าถ้าเรารับของจากผู้ใหญ่เราจะลงท้ายด้วยถ้อยคำว่า ขอบคุณครับเยี่ยมมากครับและผู้หญิงล่ะครับผู้หญิงจะลงท้ายด้วยคำว่าขอบคุณค่ะเยี่ยมมากครับ ต่อไปครับนักเรียนนักเรียนลองมาเดาสิครับว่าคุณยายกับหลานกำลังคุยอะไรกันอยู่กำลังปรึกษากันอยู่แน่นอนเลยใช่ไหมครับก็คือเราจะต้องมีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนถึงแม้ว่าคุณยายจะเป็นคนในครอบครัวของเราเวลาที่เราคุยกับคุณยายเราจะต้องมีหางเสียงด้วยนะครับคุณยายคะคุณยายครับแบบนี้ดีไหมคะแบบนี้ดีไหมครับเข้าใจไหมครับ ต่อไปนะครับนักเรียนภาพนี้นะครับนักเรียนลองช่วยครูตอบสิครับว่าภาพนี้กำลังแสดงออกถึงอะไรครับเยี่ยมมากครับแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นเช่นอะไรครับเช่นเวลาที่เราจะอะไรครับเวลาที่เราจะจับเพื่อนใช่ไหมเราเป็นผู้ชายเราจะไปแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องเคารพสิทธิเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับ ต่อมานักเรียนครับนักเรียนลองสังเกตภาพหน่อยครับว่าภาพนี้แสดงออกถึงอะไรครับอ่าให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งนะติ๊กตอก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 หมดเวลาโอเคครับโอ้โหมีเพื่อนแย่งกันมาตอบเลยมีเพื่อนตอบว่ากำลังปรึกษาคุณแม่ใช่ไหมเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันครับอาจจะต้องปรึกษาเรื่องที่ดีแน่นอนเพราะว่าคุณแม่กำลังยิ้มใช่ไหมครับก็คือหากเรามีความอยากรู้เรื่องเพศควรศึกษาเลยครับควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือปรึกษาเช่นแพทย์เฉพาะทางพ่อแม่ผู้ปกครองครูและผู้ใหญ่ที่ไว้ใจนั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียนนี่นะครับนักเรียนภาพนี้ไหนนักเรียนลองช่วยครูเอตอบเสียงดังฟังชัดสิครับว่าภาพนี้แสดงออกถึงอะไรครับเยี่ยมมากครับโอ้โหหน้าเดิมๆนั่นเลย ไอ้นอสุดหล่อยืนสุดหล่อยืนสุดหล่อบอกว่าการมีน้ำใจใช่ไหมครับมีความเมตตาต่อผู้อื่นเยี่ยมครับก็คือภาพนี้แสดงออกถึงความมีเมตตากรุณามีน้ำใจและรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียนนี่นักเรียนครับภาพนี้อ่ะภาพนี้คืออะไรครับ ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำความสะอาดใช่ไหมไหนใครอยู่บ้านชอบทำความสะอาดบ้านช่วยแม่ยกมือโอ้โหครับแสดงว่าพวกเรายกมือกันเต็มเลยครับครูรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกดีใจมากว่าพวกเรารู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือคุณแม่นะครับก็คืออะไรครับต่อเลยก็คือเราต้องรู้จักช่วยเหลืองานในครอบครัวดูแลบ้านให้สะอาดให้น่าอยู่อาศัยนะครับต่อมาครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูนะครับจะให้นักเรียนช่วยพิจารณาหน่อยครับว่าภาพใดเกี่ยวกับการปฏิบัติตนแล้ววิเคราะห์ว่าเป็นการวางตัวที่เหมาะสมหรือไม่อ่านักเรียนครับภาพแรกกับภาพที่สองให้นักเรียนนะครับช่วยกันดูว่าเอ๊ภาพไหนที่เป็นการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วให้เวลาคิดนะครับครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกภาพแรกหรือเปล่านะหรือว่าภาพที่สองอ่าหมดเวลาไหนใครตอบภาพแรกยกมือ มีไหมมีไหมอุ้ย ไม่น่าเชื่อไม่มีคนยกเลยใครตอบภาพที่สองยกมือโอ้โหยกมือกันเต็มเลยครับอ่ะไหนลองบอกครูเอ๊หน่อยสิครับว่าเพราะเหตุใดถึงไม่เลือกภาพแรก โอ้โหครับเยี่ยมมากเลยครับเพราะว่าภาพแรกอะไรครับภาพแรกลูกกำลังอะไรครับกำลังแสดงอะไรแสดงอารมณ์หงุดหงิดใส่คุณแม่ใช่ไหมครับแม่ก็ตกใจแม่คงคิดในใจว่าโหทำไมลูกเราถึงเป็นแบบนี้แต่ภาพที่สองคืออะไรครับคือการมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมครับเยี่ยมมากเลยครับภาพที่สองคือเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมนั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียนไหนพวกเราลองยกตัวอย่างหรือมาช่วยครูเอบอกหน่อยครับว่าการวางตัวที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะสุดหล่อยกมือนะครับคนแรกบอกว่าแกล้งผู้ที่อ่อนแอกว่า มีอะไรอีกมีอะไรอีกโมโหใส่ผู้อื่น มีอะไรอีกส่งเสียงดังเอ้ยเอ้ยขายคำตอบครูเลยส่งเสียงดังขณะที่ครูกำลังสอน ไม่ยอมรับใช่ไหมไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นมีอะไรอีกครับข้างหลังครับสุดหล่อยกมืออ่ะยืนขึ้น ล้อเลียนเพื่อนเยี่ยมมากครับเราต้องไม่ล้อเลียนเพื่อนนะครับและนี่นะครับคือพฤติกรรมตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับเราห้ามทำกับเพื่อนเด็ดขาดนะครับอย่างที่ครูเอบอกไปถ้าเราไปว่าเพื่อนเราไปทำเพื่อน เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเพื่อนก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเช่นกันครับ นักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์และสรุปความรู้เรื่องการวางตัวที่เหมาะสมแล้วนักเรียนเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติได้เลยครับ หมดเวลาไหนใครเสร็จแล้วต่อแถวมาส่งครูเอเลยโอ้โหนักเรียนครับนักเรียนครับอย่าแย่งกัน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 ทีละคนนะครับอ่ะเดี๋ยวครูเอขอสุ่มนะครับอ่ะคนสุดท้ายเนาะเพราะว่าเนื้อหาที่ผ่านมาครูเอเอาคนแรกแล้วบ้างสุ่มแล้วบ้างขอคนสุดท้ายแล้วกันอ่ะคนสุดท้ายครับขอกระดาษหน่อยครับอ่ะครูเอได้กระดาษเพื่อนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบของเพื่อนกันเพื่อนเขียนมาว่าการวางตัวที่เหมาะสมมีความอดทน ให้เกียรติซึ่งกันและกันสุภาพเรียบร้อยแต่งกายเหมาะสมเข้มแข็งเป็นผู้นำเยี่ยมมากเลยครับเพื่อนไม่ชิงสุกก่อนหามช่วยเหลือผู้อื่นและปฏิบัติตนเป็นคนดีนักเรียนครับมีใครจะเสนอนอกเหนือจากเพื่อนไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับแสดงว่าข้อมูลของเพื่อนครบถ้วนใช่ไหมครับถ้าข้อมูลของเพื่อนครบถ้วนขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับต่อไปครับนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่าแบบทดสอบนะครับข้อแรกนักเรียนควรวางตัวอย่างไรให้เหมาะสม กอไก่พูดไม่มีหางเสียง ขอไข่มีกิริยาก้าวร้าวรุนแรง ขอควายดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น และงองูคอยช่วยเหลือผู้อื่นอ่านักเรียนครับข้อใดนะเป็นการวางตัวให้เหมาะสมถ้านักเรียนพร้อมแล้วคุณครูให้เวลาห้าวินาทีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา อ่านักเรียนครับไหนใครตอบกอไก่บ้างยกมือมีไหมครับกอไก่ยังไม่มีขอไข่อ่ะมีไหมมีใครตอบขอไข่ไหมไม่มีใช่ไหมขอไข่ก็ยังไม่มีคอควายนะครับมีไหมคอควายไม่มีใช่ไหมแสดงว่าพวกเราทุกคนตอบข้ออะไรครับข้ององูใช่ไหมครับแสดงว่านักเรียนควรวางตัวอย่างไรให้เหมาะสมก็คือการคอยช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมครับงองูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คือพวกเราจะต้องอะไรครับรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเยี่ยมมากครับนักเรียนข้อต่อไปครับ นักเรียนการกระทำในข้อใดแสดงถึงการวางตัวที่เหมาะสม กอไก่พยายามเข้าใกล้ผู้อื่นที่ไม่ยินยอม ขอไข่ยอมให้ผู้อื่นจับมือหรือโอบกอดใช่หรือเปล่านะ คอควายให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใช่ไหมนะและงองูพูดจาใส่ร้ายผู้อื่น นักเรียนครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วคิดคำตอบเลยครับ ห้าวินาทีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา ไหนใครตอบข้อใดบ้างอ่ะมีพายกระซิบมีพายกระซิบมีพายกระซิบหมอบอกครูเอว่าคอควายใช่ไหมคอควายก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ไหมครับไหนใครตอบคอควายยกมือโอ้โหครับยกกันทั้งห้องเลยนับหน่อยสิโอ้โหทั้งห้องเลยครับคอควายใช่ไหมครับคอควายเป็นคำตอบที่ ผิดผิดที่ไหนล่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้เอาปรบมือให้ตัวเองเยี่ยมมากเลยครับก็คือการที่เราจะวางตัวให้เหมาะสมนะครับก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับที่ครูเอเคยบอกไปว่าเราต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นถ้าเราให้เกียรติผู้อื่นผู้อื่นก็จะให้เกียรติเรานั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับนักเรียนดูซิว่าพวกเราจะได้สามคะแนนเต็มไหมนะ ข้อใดเป็นการกระทำที่ไม่ควรปฏิบัติ ไม่ควรปฏิบัตินะครับกอไก่รับของจากผู้ใหญ่โดยไม่กล่าวขอบคุณ ขอไข่เดินก้มขณะเดินผ่านคุณครู ขอควายช่วยเพื่อนถือของเมื่อพบเห็น งองูกล่าวขอโทษเมื่อเดินชนเพื่อนอ่านักเรียนครับข้อไหนนะที่เป็นการกระทำที่นักเรียนไม่ควรปฏิบัติถ้านักเรียนพร้อมแล้วคิดคำตอบเลยครับ จะเอากี่วินาทีอ่ะครูเอใจดีให้หกวินาทีแล้วกันครับหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา อ่านะครับโอ้โหนักเรียนครับทุกคนไม่ต้องแย่งกันตอบนะตอนนี้ทุกคนแย่งกันตอบมาแล้วว่าตอบข้อกอไก่ใช่ไหมก็คือรับของผู้ใหญ่ตามหลักแล้วเราจะต้องกล่าวขอบคุณใช่ไหมครับแต่กอไก่นี้ไม่กล่าวขอบคุณกอไก่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คืออะไรครับ ก็คือเวลาที่เรารับของจากผู้ใหญ่ใช่ไหมครับเราจะต้องมีสัมมาคารวะเด็กผู้ชายหนูก็ต้องอะไรครับขอบคุณครับผู้หญิงก็ขอบคุณค่ะนั่นเองนะครับ ชิ้นงานครับนักเรียนคุณครูรู้ว่านักเรียนเนี่ยห้องนี้ตั้งใจเรียนมากเวลาเจอคุณครูตั้งแต่ต้นชั่วโมงครูเอ๊ครับครูเอ๊ขาผมอยากทำชิ้นงานแล้วครูเลยบอกว่าหนูครับใจเย็นนะลูกนะเดี๋ยวเราเรียนเนื้อหาก่อนมาเข้าสู่ชิ้นงานเลยครับ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มร่วมกันนำเสนอแนวทางในการวางตัวที่เหมาะสมที่นักเรียนควรปฏิบัติเป็นประจำโดยอะไรครับโดยเขียนลงในแผนภาพความคิดนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนักเรียนนักเรียนครับนักเรียนลองยกตัวอย่างมาซิว่าการวางตัวที่เหมาะสมสำหรับในความคิดนักเรียนมีอะไรบ้างนักเรียนเขียนมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วแต่นักเรียนนะครับแล้วจากนั้นก็คือถ้านักเรียนวางตัวที่เหมาะสมแล้วจะเกิดผลอย่างไร นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติได้เลยครับ สรุปนะครับนักเรียนการวางตัวที่เหมาะสมนั้นจะช่วยให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นและสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่านักเรียนจะต้องอะไรครับนำความรู้นี้ไปปฏิบัติด้วยนะครับให้เกียรติผู้อื่นผู้อื่นก็จะให้เกียรติเราครับ อ่ะนักเรียนครับใครเสร็จงานแล้วเดินเข้ามาส่งเลยครับโอ้โหตอนนี้ตอนนี้ครับตอนนี้มาเลยซ้ายขวาตอนนี้มาตอนนี้มาส่งกันเต็มเลยครับงั้นครูเอขออนุญาต สุ่มนะครับขอสุ่มนะอ่ะได้มาแล้วครับครูเอได้ใบงานของเพื่อนมาแล้วเรามาดูใบงานตัวอย่างของเพื่อนกัน เพื่อนของเรานะครับตอบมาว่าการวางตัวที่เหมาะสม หนึ่ง แต่งกายสุภาพตามกาลเทศะ สอง มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย สาม ไม่ถูกเนื้อต้องตัวผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาต สี่ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอ่านักเรียนครับนักเรียนคำตอบเหมือนเพื่อนไหมเหมือนใช่ไหมครับเหมือนใช่ไหมครับต่อมานะครับแล้วอะไรฮะถ้านักเรียนวางตัวที่เหมาะสมแล้วจะเกิดผลอย่างไร เพื่อนของเราตอบมาว่าทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขใช่ไหมครับและเกิดอะไรครับและเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอ่านะครับนักเรียนไหนมีใครคำตอบนอกเหนือจากเพื่อนไหมครับไม่มีใช่ไหมครับงั้นถ้าคำตอบของเพื่อนข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์คุณครูขอให้นักเรียนครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับ และแล้วเนื้อหาที่หกนะครับเรื่องการวางตัวที่เหมาะสมก็ได้จบลงไปแล้วครูเอนะครับหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่เราได้เรียนมาไปปฏิบัติและกลับไปทบทวนนะครับเมื่อนักเรียนเกิดความรู้แล้วนักเรียนสามารถแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนข้างห้องหรือน้องของเราก็ได้นะครับและพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปสำหรับวันนี้ครูเอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ